สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวงานอ่านค่า อุณหภูมิ และความชื้นนะครับ จากตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็น SHT ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมมาอ่านโชว์บนจอ LCD นะครับผมแล้วก็โชว์ที่ตัว Blynk นะครับผมเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือจะมีตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็น MegaWifi นะครับ ผมทำการอ่านค่าแล้วก็ส่งไปให้ตัวชิป อี เอส พี แปดสองหก เพื่อทำการส่งขึ้นมายังตัว Blynk ตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ค่านะครับ เป็นเรียลไทม์เลยนะครับ สังเกตก็ จะเปลี่ยนนะครับไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ สอง ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นของตัว SHT สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็นของตัวนี้นะครับ เรา จะใช้วิธีทดสอบให้มันเปลี่ยนแปลงค่าด้วยการเป่าไปที่เซ็นเซอร์นะครับผมเพื่อให้ความชื้นมันขึ้นนะครับ อันนี้เราเป่าไปที่ หนึ่ง ตัวนะครับผมสังเกตจะมีค่าขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือ SHT ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่สองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็อุณหภูมิก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองอีกตัวนึงครับ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ แสดงว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าสังเกตค่าความชื้นขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวที่หนึ่ง โอเค ก็ อันนี้ก็จะเป็นค่าเรียลไทม์เลยนะครับ สังเกต ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรา ทดสอบด้วยการ test ตัวที่สามต่อนะครับผม อ่าเราทำการเป่าตัวที่สามนะครับ ค่า ตัวความชื้นก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมและตัวอุณหภูมิก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ